สวัสดีครับนุโนนทองฅนสร้างงานครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่านะครับสิพามา อ่าย้อมแหนะครับ นี่ครับแหนี่ก็ใส่มา หลายปีพอสมควรแล้วแต่บ่ได้ย้อม ก็มีสี่ผืนด้วยกันนะครับ ตัวนี้ย้อมสีไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่ามันก็ยัง อ่อน บ่แข็งปานใด นี่ครับมาเบิ่ง ตัวนี้เป็นเลือดนะครับเลือด เลือดหมูนะครับเนี่ยผมเก็บสะสมไว้ ก็มีกลิ่นคาวกลิ่นเหม็นน้อยๆนะครับคัน เลือดมันเน่าก็จะมีกลิ่นเหม็นแต่ว่า เรื่องคาวๆนี่คาวแน่นอนครับเป็นเลือดหมูนะครับเอามาย้อมแห นี่นะครับ เลือดหมูเก็บไว้โดนก็ค่อนข้างสิมีกลิ่นนะครับเราก็ต้องใส่ ผ้าปิดจมูก นะครับกันกลิ่นคาวกลิ่นเหม็น นี่ครับเลือด ได้เกือบ เต็มถังนะครับเกือบเต็มกระติก นี่นะครับแหปากแรกที่เสียวมาย้อม ตัวนี้เป็นแหซี่เส้นใส่มาแล้ว สามสี่ ปี อ่าบ่ทันผ่านการย้อมจักเทื่อนะครับ ก็เอาไปใส่เลยเอาไปหว่านเลย ไป หว่านปลาเลยนะครับ ซึ่ง มันเฮ็ดให้ ของ เหอะหลายนะครับสำหรับ แหที่บ่ย้อมปลดยาก ขี้เงี่ยก็หลายติด หว่านแต่ละเที่ยว ติดขึ้นมาเต็มนะครับ พวกเหอะพวกไม้พวกไอ้ ขี้เงี่ยน้ำสาน้ำห้วย เฮาก็ สาสางให้มันออกดีๆนะครับ แล้วก็จุ่ม นี่ครับจุ่มปูดลงไปโลดเนี่ย นี่ครับค่อยๆไหลลงอย่าสะให้มันหยุ่งกันนะครับ ค่อยๆลงจังซี่นะครับ ตัวนี้เป็น แหซีเส้น ไปว่านกินปลามากะ หลายพันตัวแล้วล่ะแต่บ่ทันย้อมจักเทื่อ นี่นะครับ ก็จุ่มลงไปหมดจังซี่เลยให้มันท่วมแห ของเฮา จากนั้นก็ทิ่มไว้จัก สองสาม นาทีนะครับให้มันซึมเข้าเนื้อแหก่อน นี่ครับหลังจากผ่านไป สองสาม นาทีก็ มาเอาแหขึ้นเนาะครับ ลูดออกดีนะครับเลือด ลูดออกให้มัน สะเด็ดแหน่จักหน่อย แล้วก็มาทำการกองไว้ก่อน เอาแหผืนใหม่มาลง ตัวนี้ผมสิย้อม พร้อมกันเลยนะครับแห สี่ผืน มีถึงแหเผา แหบ่มีเผา ก็มีนะครับ นี่สำหรับผืนนี้ก็เป็น เป็นผืนใหม่นะครับนี่เพิ่ง สานขึ้นมาได้ว่าง สองสามเดือนนะครับแหตัวนี้แหปากเนี่ย เป็นแหหาเส้น ตัวนี้มีเผา แหหาเส้นตัวนี้ก็แปดศอกครับ ขันรวมถึงเผาก็สิประมาณสิบศอก นะครับสำหรับแหที่ ผมเนี่ยได้สานเองนะครับสานไว้ใส่ แต่บ่มีเวลาสานขายดอกสานใส่ซื่อๆนะครับ พอได้ไป ว่านแห น้ำห้วยน้ำหนองน้ำสา พอได้อยากได้กิน เช้ากินแลงครับ นี่ครับ ปากนี่ก็เฮ็ดคือกันครับจุ่มลงไป ก็ แช่ถิ่มไว้จักสองสามนาทีให้มันซึมเข้าเนื้อแหก่อนก็จัง เอาขึ้นมานะครับ ก็เอาปากไม้ ลงไปย้อม แบบนี้นะครับ สี่ปากสี่ผืน นี่นะครับหลังจาก จุ่มเลือดเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาทำการตาก นี่ครับเอาตากห้อยไว้ บนกกไม้สูงในจังน้อยนะครับให้มันพ้น พื้นดินนะครับ ตากให้มันแห้ง ตัวนี้ผมก็สิทำการตากไว้จัก สามสี่มื้อนะครับให้มันแห้ง อย่างดีเลยครับ ตากถิ่มไว้จัก สามสี่มื้อพอมันแห้งแล้วก็ เอาไปทำการนึ่งนะครับ นึ่งให้เลือดมันสุก ตามวิถีโบราณของเพิ่นนะครับในการย้อมแหย้อมเลือด เลือดหมูเลือดงัว ก็สามารถย้อมได้คือกันครับ นี่นะครับแหซี่ผืน เอาขึ้นห้อย ตากเรียบร้อย รอให้มันแห้งอย่างเดียวครับ รอจากสามสี่มื้อนะครับ สีมันก็จะประมาณนี้นะครับให้มันแห้งให้มันเลือดไหล เสด็จ ให้มันเด็ด นี่นะครับยกขึ้นให้มันสูงจากพื้นแน่จักหน่อยนะครับอย่าให้มันหลากพื้น ให้มันลอยจากพื้นในจักหน่อย นี่นะครับหลังจาก ตากแห้งผ่านพ้นไป สามสี่ มื้อ สีก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับสีออกคล้ำๆแน่น้อยหนึ่งแต่บ่ถึงกับดำ หลังจากนี้ผมก็จะ เอาแหซี่พื้นนี้ลงมานะครับ ไป ทำการนึ่งนี่ครับ นึ่งให้เลือดมันสุก ใส่หวด หม้อหนึ่งคือหุงข้าวเฮานะครับด้านข้างที่เห็นนี่เป็นแกบนะครับนี่แกบ ผมมาลองเอ่อ ลูกแหไว้เพื่อสิบ่ให้มันดาดกับ แหโดยตรงนะครับ มันสิเกิดความร้อนแล้วก็ เฮ็ดให้แหหดแหขาดได้ ก็ทำการนึ่ง เป็นปกตินะครับคือนึ่งข้าวเฮานะครับ ยี่สิบ สามสิบ นาทีให้มันหม ทั่วผืนแหแล้วค่อยเอา ลงไปพึ่งลมนะครับเอาไปแขวน พึ่งลมเอาไปตากแดด สูตรนี้ก็เป็นสูตรโบราณนะครับผู้เฒ่าเพิ่น พาเฮ็ด พาย้อมแห ย้อมแหด้วยเลือดไผมีเปลือกไม้ก็ เอาเปลือกไม้มาย้อมนะครับ แต่ว่าคันย้อมเลือดนี่ก็ต้องทำการ นึ่งก่อนนึ่งให้เลือดมันสุกนี่เนาะครับ หลังจากพึ่งลมแห้งแล้วก็ สีจะได้ประมาณนี้นะครับ แต่คันเราเอาไป หว่านปลาลงห้วย เหยียบน้ำเหยียบใส่ขี้ตมนี่สีมันสีดำกว่านี่ สีดำปึ๊ดเลยนะครับ ถ้าเราเอาไปใส่ แหก็ สีย้อมสีดำเลยครับ การย้อมแหกับบ่ย้อมแห ก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเนาะครับ แหที่ย้อมนี่มันก็สิบ่ค่อยหยงปานใด สิบ่ค่อยของไหม้ของเหอะปานใด แต่คัน แต่ก็สิบ่ค่อยติดปลาดีคือแหที่บ่ย้อม แหบ่ย้อมนี่สิติดปลาดี แต่ก็ติดไม้ติดเหอะดีคือกัน ก็แล้วแต่มักเนาะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะครับ กับกระบวนการย้อมแห พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าผมสิ ลงคลิปอิหยังให้เบิ่งเนาะครับ คอยติดตามรับชมกันนะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆครับสำหรับคนที่ติดตามรับชมแล้วก็กด Subscribe สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ ผมก็ขอกำลังใจนะเด้อครับ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ